We're gonna get cool. We're gonnaปัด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  เจอสมาชิกพี่เรืองเราแล้วทำงานกันแต่เช้าเลย เอ้าไม่เอาล้อเดียวไปส่งเหรอพี่ เริ่มทริปที่กระบี่แล้วนะครับ ไปเลยครับ สำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ วันนี้คร่าวๆก็ประมาณ40กว่าโลนะครับ มีไฮไลท์เป็นการพายเรือ
โอ้ยหัว
วันนี้ชิวๆครับ อากาศเย็นนะฮะ17 องศา อุ้ยนี่น่ากินมากเลยอะไรก็น่ากินไปหมดเลย ที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ พร้อมจะออกเดินทางกันยังครับผม เดี๋ยวนำทีมโดยพี่นวลนะครับ เปิดทริปกระบี่กันเลย เราเริ่มทริปที่คลองม่วงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าวนกลับมาพายเรือทีหลัง ใครไม่มาพายเรือโคตรบ้าเลยแม่งโคตรไฮไลท์เลย ไปทริปกันครับ มีกองเชียร์มาด้วยนะครับ ครับไปครับ น้องจูน นี่พี่เลิงนะครับขี่ด้วยใจนะขาแกเจ็บอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้หัวหน้ากลุ่มเราไม่รู้นะครับว่าซอยที่จะเข้าอยู่ทางไหน กำลังหาซอยเข้าอยู่ ดูท่า ท่านี้คือท่าหลงนะไม่รู้ว่าซอยอยู่ไหน เราเจอซอยแล้วครับคลองสนซอย3ตอนนี้ทีมงานกำลังเจรจากับคนในหมู่บ้านนะครับ เจ้าถิ่นพาหลงนะครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามขอนไม้นะ เรื่องบรรลัยไว้ใจผม คุณป้าบอกว่าเราหลงนะครับ เราออกเดินทางกันต่อเลยครับ เข้าผิดซอย เราต้องมาซอยนี้นะครับ เข้ามาในนี้บรรยากาศร่มรื่นแล้วนะครับ มากับทีม104เราไม่ต้องห่วง ขี่สบายชิลมากเลยครับ พี่นวลบอกว่ากำลังจะลงทะเลแล้วนะครับ ทรายครับทรายเนี่ยทรายมันจะไปกันแบบนี้นี่ โอ้โห ถึงแล้วสวยมาก
Vamos a tocar el cielo con las manos. Vamos a olvidar esta noche todo lo malo.
ได้ ดูบรรยากาศซะก่อน วิ่งชิดชายทะเลกันขนาดนี้ เส้นทางสุดยอดชอบมาก เราไปตั้งแต่บนภูเขายันเลียบน้ำทะเลเข้าป่ากงกลาง
แล้วก็แบกเครื่องข้ามน้ำ
ไม่ฮะไม่พี่นวลเขามีทาง อ้าวมีโอ้ยความไปแล้วได้ช็อตเด็ด โอ้ ตัวเหี้ยอะไรกัดวะ มด
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหทะเลสวยมากนะ ไปกันต่อครับ นู่นเขาไปรอตรงนู้นละ ไปกันครับไป
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
โอ้โหโอ้โห อ๋อร้อนสิ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ข้างหน้ามีปลาหมึกนะครับ
No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough
โอ้สวยว่ะ เดี๋ยวพี่นวลจะขี่มานะฮะบนทรายที่ล้วนนี่นะครับ เอาแล้วมาแล้ว แล้วก็กดอีกทีปิดเลยฮะ
อย่าตกใจอย่าตกใจไป วิ่งทางขาวๆไป วอร์มกัน1 2 3วางรถวางรถ ลงบันไดโชว์ครับ
นี่
อย่าพุ่งลงหาผมนะ เห็นชายหาดไม่ได้เลย คุมความเร็วไว้
อ้าว อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยมีตอมีตอ
มีต่อป่ะจะมองไม่เห็น
เนี่ยก็ดูจากผุดๆอะ
ไปตามลายพี่นวลนี่ว่ะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้าย
ขวามีตอตรงๆไปก่อน
ขวามีตอแต่ตรงไปก่อน
ตรงตรง ตรงไป
ทำอะไรกันอ่ะ
<laughs> ตรงตรงไป ไป เอาตรงตรง
ตรงไหน
ตรงเนี้ย
ซ้ายหรือขวาคอนเด้มึงเห็นหัวเรือเปล่า
มีตอมีตอขวามีตอ
พากระบากระเบ งั้นกูอยู่ตรงนี้กันละ อ่ะ
ตรงไป
ไม่ไปแล้ว
แน่ตอนนี้เราเจอพี่นนท์แล้ว
อะไรนะพี่
ผมเข้ามาถ่ายนกผมเข้ามาถ่ายนก
อ้าว
อ้าว โอ้ถอยถอยถอย
ลองกลับทางเดิม
อ๋อนั่นไงนก ชอบไหมออกกำลังกาย
เมื่อยปะล่ะ
ตรงตรงเลย
เบนหัว ไง
เออ
จะเบนหัวเป็นด้วย
เก่งมาก นี่ต่อ
ตรง
ตรง
ฮะ
ตรงเอ้ยต่อ
ต่อ เราจะออกไงอะทีนี้
อ่ะ ถอยหลัง ถอยได้ปะเนี่ย
E a bunda dela bate, bate, bate,
ไม่ถึง
เออ ซ้ายหรือขวา
ตรง
เอ๊ะ
นี่ไปทางนี้ได้ไหม พายเรือเก่งนี่หว่า
ต่อ
ขวาขวาเอ้ยไม่ใช่อุ้ยใช่ว่ะโอ้ขับเรือดีตอนใหญ่ตรงกลางเลย
ถอย ได้ละ
เออ ไป เฮ้ยมีเป็ดด้วยอ่ะ
นกเฮ้ยนกเห็นนกป่ะเจ๋งอ่ะ
สองตัวอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนกบอกไม่รอแล้วไปแล้วนั่นไงนั่นไงไปอยู่
เฮ้ยใช่
นู่นหลายตัวนู่น
ไม่มีหลายตัวอ่ะอุ้ยตรงนี้นกบานเลย
นู่นอีกนู่น
โอ้ยเพียบ
อุ้ยอันนั้นนกจิกปลาป่ะนะตัวใหญ่ๆหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง
แม่งอยากกระแดนสนธยาเลย
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่ไง
ได้
ต้องไปติดกันตรงนั้นด้วย <laughs> ช่องแคบมะละกาช่องลอดช่อง ปั๊บลอดช่อง
เออไปไป เฮ้ยหัว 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 ตีหัวไหมเนี่ย แซงแล้วหนึ่งยัง
เอ้ย เหนื่อย
เฮ้ยไปแล้ว
เอาดิมาดิ โอ้โห
เออไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอาไหนหลัง
เฮ้ย
ไปแล้ว
เอาเชือกผูกมาเลยกาคูอ่ะกาคู
ใครเก่งนะเนี่ย ซ้ายซ้ายหน่อยหน่อย ไปตรงไป
เบิบเบิบ อ้าวเบิบเบิบคัดใบพาย
คลองน้ำใสคลองน้ำใสไปเลี้ยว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 
ใครไม่มาพายเรือโคตรบ้าเลยแม่งโคตรไฮไลท์เลย โอ้โห
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ตรงนี้วิวดีมากเลยตรงนี้วิวดีมากเลย ดูร่มรื่น
มีปลาตอดด้วย ไม่หนาวหรอกปลาคันเลย หน่อยเหยียบซ้ายหน่อยโอเค
นี่ไงตายแล้ว
แม็กเลยเหรอ
เฮ้ยรูมันแคบขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อนี่สุดแล้วเหรอ
โอ้
นี่